วันนี้เราจะได้พบกับ ห้า หนุ่มโสดคลีโอ สองพันสิบสี่ นะคะ จะหล่อล้ำบึกขนาดไหนเชิญชมเลยค่ะ
โอ้โห
พาใครมาเจ๊พาใครมาแล้ว
กะกะมามา
ด้วย
มานี่มานี่มานี่
จับเลยปะ
อย่าเพิ่งบ้ากาม
นี่น้องๆมดดำบ้ากามไม่แพ้
ขอบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งของหนุ่มคลีโอ
ให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าว่าทำอาชีพอะไรบ้างด้วยครับผม
เริ่มจากเราก่อนสิ
ขอไม้หน่อยครับ สวัสดีครับ
จะให้พี่ช่วยจับไมค์ขึ้นมาหรือยังไงไหมฮะโอเคอ่ะน้องพี่จับไมค์ไว้ให้อ่ะ
สวัสดีครับ
นกอย่าหัวเราะนะฮะนกห้ามหัวเราะนะฮะ
อันวลิศเลิศจารุวงศ์ครับเอ่อเบอร์สิบเอ็ดครับผมเป็นนายแบบแล้วก็ศิลปินครับ
เอออ่ะเนิร์ฟ
สวัสดีครับผมเนิร์ฟครับร้อยตำรวจเอกรุชพัฒน์เหลาทองครับรับราชการตำรวจครับเบอร์สามสิบเจ็ดครับ
ใครอยากเจอน้องเนิร์ฟนี่ไปเจอที่ดอนเมืองได้ตลอด
อ๋อ
ช่วงดึกดึกน้องเนิร์ฟจะอยู่ดอนเมือง
อ๋อเหรอครับ
เออจะอยู่ดอนเมืองตลอด
แม่
อ่ะ
ครับ
ต่อไป
ครับเล่นสันติพงศ์สิทธิลาภโสพลครับเป็นสถาปนิกและก็นักออกแบบครับ
ฮะ
สามสิบเก้าครับ
บ้านพี่เสร็จหรือยังแจ็ค
ตอนนี้บ้านเจ๊กำลังทำอยู่ built-in ให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
บิวให้เจ๊หน่อยได้ไหม
บิวบิวยังไงดีอ่ะ
บิวบิวอารมณ์
นกอย่ายุ่งนะฮะพิธีกรเขาคุยกันนะฮะเป็นแค่แขกรับเชิญไม่มีสิทธิ์ยุ่งขนาดนั้น
เอาแนะนำตัวให้เสร็จก่อนอ่าต่อไปเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอู๋ธีรยุทธเทียนชัยบัณฑิตนะครับ ตอนนี้เป็นดีเจแล้วก็พิธีกรด้วยครับ
นี่เป็นดีเจพิธีกรด้วยอ่ะอีกท่านหนึ่งน้องจ๋า
ครับ สวัสดีครับ ชื่อโจอี้ครับชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับผม เป็นเชฟครับผม
เป็น
เป็นเชฟนี่ไงร้านหล่อนขาดเชฟหรือเปล่า
ขาดสิขาดทุกอาชีพเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มดดำให้เล่น เกมกันก่อนบอกคนที่ทำไมต้องปิดตาพี่นก
เล่นเกม
เออนั่นน่ะดิ
ด้วย
เอาง่ายๆ ทั้งห้าคนเนี่ยฉันเลือกไม่ถูกเลย
อ่ะ
จะเลือกใคร ถ้าเขาจะเอาฉันเนี้ย
แล้วลองไงอ่ะ
ฮะ
ให้ทำอะไร
ให้หล่อนมโน
มโนเอง
ว่าคนไหนน่าจะเป็นหนุ่มคลีโอจากการลูบ
อุ้ยแต่ละ
แล้วก็คลำ
จริงเหรอ อุ้ยถนัดเลย
อุ้ย
นี่เหมือนหมึกหมึกเสียงไทยไงก็ไม่รู้นะ
ฉันขอเริ่มจากอันก่อนดีกว่า
อ่ะ
คนนี้เป็นศิลปิน
อ่า
แล้วก็เป็นนายแบบของแอลลี่ด้วย แอลลี่หันหัน
โอ้
อ่ะดูเป็นสามีแอลลี่เนาะ
นะ
ฮะ
บางบางบางช่วงบางตอนก็เป็นผัวเขาอะเนาะ
อ๋อครับ
เป็นได้ใช่ป่ะเป็นได้ใช่ไหม
อ่ะเร็วๆอ่ะลองจับหล่อนอย่าจะอย่าอย่าโดนตัวก่อนอย่าโดนตีมือ
เอาทำไง
ไม่เอาอย่างนี้ให้พี่นกนะ จับซิกแพค
อ่ะ
ของน้องอั๋น
แล้ว
เริ่มที่ซิกแพคก่อนอ่ะ
อ่ะมดดำมดดำช่วยจับมือ
คุณนกเดินมาครับ
ดีจังเลย
เดินมาแล้วก็ขวามือขวามือ
หนึ่งสองสาม
แต่ไหนล่ะนี่เหรอไหนเหรอนี่เหรอ
นกนกดัดจริตร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กทำไมดัดจริตร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กทำไมทำไม
บ้านไม่มีแบบนี้
จะเอาอีกหรือไม่จับแล้วจะกลับบ้านเอาแล้วจับจับจับเอาเชิญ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 
เดี๋ยวก่อนสิไหนอะ
เอา
นี่
เอามา
อ่ะ
ร้องอะไรใครเหยียบเท้า
ไปแล้วเดิน
อย่าไปจับนมเขา
ไม่ได้นมไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้จับแค่ซิกแพค
อ่ะโอเค
เออไป
โอเคพอมา
คนแรก
อันไหนแบบแอลลี่เหรอ
คน
คนต่อไป
ต่อไปน้อง
น้องเนิร์ด
ให้จับกล้ามแขน
จากกล้ามแขนกล้ามแขนว้ายตายแล้ว
แขนค่ะแขนไม่ใช่นมแขน
โอ้ตายแล้วเบ่งหน่อยสิลูกเบ่ง
เออ
โอ้ยแน่นอยู่คนนี้อะไรนะ
เป็นตำรวจตำรวจสิ
ตำรวจ
ตำรวจสิ
ไข่แหนมอยู่ดอน
คนที่สามคนที่สามคนนี้เป็นนายแบบระดับแคทวอล์กนะฮะเรียกได้ว่าเดินแคทวอล์กรายการเออเดี๋ยวเนี่ย fashion week ที่จะถึงเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่จะต้องเดินแคทวอล์กอ่ะลองสัมผัสหน่อยฮะ
เอ๊ะเบ่งหน่อยสิคะเบ่งหน่อยเฮ้ยทำไมกล้ามต่ำอ่ะโอ้ยไม่ใช่นะอีแจ๊ค
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่มดดำกับอีแจ๊คเนี่ยไง
แพ็คเดียววันนี้แพ็คเดียว เล่นแพ็คเดียว
ไม่แพ็คเดียว
คนที่สาม
คนที่สาม
ให้จับหน้าน้องเลน
เออ
อ่ะจับหน้าจับหน้า
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้น้องถือว่าทำบุญให้คนเฒ่าคนแก่นะลูกนะ
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
น้องเลนนี่อะไร
หูไอ้หูจับหูหน่อย
น้อง สถาปนิกไงสถาปนิกไง
โอเคอ่ะ
อ่ะมาน้องอูนะคะ
ไหนนะ
นี่นี่น้องอูเป็นดีเจและพิธีกร
มาอ่ะจับต้นขา
โอ้ต้นขา
ตายแล้วตายแล้ว
นกนก
จับดีๆนะมดดำมดดำพามือไปดีๆ
นุก แข็งไหม
ขาแข็งอยู่
นกอย่าก้มสิลูกอย่าก้มเงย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 
เออเออ
เงย
คนนี้เป็นอะไรนะ
อ่ะพอ
โอ้ตาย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 แล้ว
คนสุดท้ายน้องโจอี้
อืม
จับหน้าอกมานี่แหมแล้วมดดำก็ไม่ช่วยพา
เออนางเก่งจะตาย
ยังไงอะ อ่ะอุ้ยตายแล้วเป๊ะเลยอ่ะ
ถูกใจใช่เลยนะ
ใช่เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนไม่เดินมาถึงเป๊ะเลยอุ้ยตายแล้ว
นกให้จับหน้าอกนก
อ๋อเหรอเหรอโอเคหน้าอกโอเค
สรุปพอหมดเวลา
หมดเวลา
ให้หมึกหมึกหมึกใครใช่ไหม
จะให้คะแนนใคร
อุ้ยตายแล้ว ยากแล้ว
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
อย่าบอกนะให้ผมอะ
ริมสุดก็แน่นนะไม่รู้เบ่งรอหรือเปล่าอ่ะ
เอาจากใจเลยพี่ให้ใครครับพี่นกครับ
นกอย่าแอปสิเร็วๆเวลาไม่มีเยอะ
เดี๋ยวคนแรกอะไรนะชีพเลยนะ
น้องอัน
เนี่ยอันเนี้ยซ้ายเลยอ่ะ
คนแรก
น้องอันน้องอัน
ไม่ซ้ายก็ซ้ายเนี่ยเอาเนี้ยแล้วกัน
คนซ้ายเอาเปิดตาเปิดตาเปิดตา
เลยดู
เปิดตา
เลย
เปิดตาใครเหยียบเท้าครับใครเหยียบเท้านางมาไม่มีนะฮะร้องกิ๊กกิ๊ก
ยังไงอ่ะหมึกหมึกเลือกไม่ถูกเลย
สรุปให้น้องอันเป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจไหม
ก็ไม่รู้กล้ามเขาแน่นดีอ่ะแล้วบอกคนอื่นเขาก็ไปโดนขาโดนส่วนอื่นอะไรเงี้ยคนนี้เขาแบบว่าโดนท้องเจอซิกแพคอะไรเงี้ย
ถามคำถามแทนฉันหน่อยโปรไฟล์แต่ละคนจะบอกว่าชอบผู้หญิงหลายแนวมากถามเขาไปเลยว่ายังไงอ่านภาษาไทยเป็นไหมฮะ
ไม่ได้ภาษาไทย
นี่ฮะนี่นะ
ในโปรไฟล์ของคุณแต่ละคนจะบอกว่าชอบผู้หญิงหลายแนวมากถามจริงๆว่าพวกคุณแอปหรือเปล่าว่าชอบผู้หญิง
นี่ไงถามแอปชอบชะนีหรือเปล่า
แอปแอปเปล่า
เออเริ่มจากอัน
สงสารชะนีนะ
ก็ไม่ได้แอปครับเพราะว่าเป็นมาแต่เกิดนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆก็คุณพ่อชอบพาดูหนังฝรั่งใช่แล้วก็ชอบสาวแมวมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อทุกวันนี้มีแฟนยัง
ก็ยังครับ
แอปแล้วอีนี่
ไม่แอป
แอปแล้ว อัน
มีคุยอยู่คุยอยู่กี่คน
ก็บอกไม่ได้นะครับ
เออหลายคนอ่ะมาถามน้องอู๋ถามน้องอู๋ถามว่าคิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบหนุ่มโสดแบบไหนมากที่สุด
อ๋อผมว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เนี่ยน่าจะชอบผู้หญิงเออชอบผู้ชายเล่นขี้นะ
ฮะคืออะไร
ขี้เล่นเออขี้เล่น
อ๋อจะให้เล่นมุก
ชอบผู้ชาย
ไปเล่นมุกกับเขานิดนึงสิเออเออเอาเอาอีกรอบอีกรอบ
ให้เล่นเหรอ
อีกทีนึงอ่ะผู้หญิงชอบผู้หญิงแบบไหนนะฮะ
เออเขาน่าจะชอบผู้ชายเล่นขี้
เออ
ได้พี่บีอะไรเป็นเล่นเลย ยังไงนี่รายการอะไรเนี่ย
เออขี้เล่น
ใช่ครับ
ดีเจอยู่คลื่นไหนอ่ะ
อ่าคลื่น เก้าสิบแปดจุดห้า คลิก เอฟ เอ็ม ครับ
แล้วฮะพอดี อี เอฟ เอ็ม ของพี่อยากจะรับดีเจมาอยู่สนใจไปอยู่กับพี่ไหม
พี่จะออกเหรอคะพี่จะออกเหรอคะ
นี่นี่ถามคุณเนิร์ฟดีกว่า
คุณเนิร์ฟนี่ถูกใจฉันมากเลยอ่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยสาวๆที่จะกินเนี่ยเพราะว่าเป็นเพราะคนในเครื่องแบบคุณคิดว่าจริงหรือเปล่าครับ
จริง
สาวส่วนใหญ่
ก็ตอนแรกนะครับก่อนที่จะเป็นก็ไม่เชื่อนะครับแต่ว่าพอพอมาเป็นคนในเครื่องแบบก็มันก็จริงนะครับใช่เพราะว่าคิดว่าคงเป็นเพราะว่าพอใส่แล้วมันอาจจะเข้ารูปมันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันดู smart
ว่างๆไปจับเจมดดำหน่อยได้ไหม
เล่นไพ่ที่บ้านตลอด อ๋อ อะไรนะ อ๋อเปิดไม่เปิดไพ่ยิปซี เปิดไพ่ยิปซี
มาถามน้องอ่านน้องโจอี้นะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยนอกจากรูปร่างแล้วคิดว่าจุดเด่นของตัวเองอยู่ที่ไหน
เออสำหรับอันนะครับ ผมยังจุดเด่นของผมตอนแรกผมว่ามองตัวเองไม่ค่อยออกแต่เพื่อนบอกว่าเป็นเพราะนิสัยมากกว่า เพราะว่านิสัยอาจจะบอกว่ากวนประสาท แล้วก็อาจจะบอกว่าเขาเรียกว่าเข้ากับคนง่าย ถ้ารู้จักกันแล้ว
อ่านไปกินร้านพิซซ่าสิร้านพิซซ่านกอร่อยอร่อยอยู่ไหนนะ
ไปเที่ยงนี้เลย
ไปครับไปครับ
นกมีเงินเลี้ยงเขาหรือเปล่าดูนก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 ดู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 นกนกนกดูรูปรูปรูป
ตายแล้วอุ้ย
นก
อ่ะมาน้องโจอี้
ตายแล้ว
จุดเด่นของตัวเองคิดว่าอยู่ที่ไหนคะ
โจอี้นี่ไง
ผมว่าถ้าไม่ใช่อย่างอื่นก็คงเป็นเรื่องความสามารถแล้วกันครับ
ความสามารถอะไร
อะไร
ผมผมทำอาหารเป็นครับ แล้วก็ทำเก่งอร่อย
เชฟที่บ้านที่ร้านไม่มีเลยตอนนี้เชฟ
จริงครับ
มีเงินเลี้ยงก็เหรอมีเงินจ้างก็เหรอนี่โอ้นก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 
ดูดูดูนี่เลยครัวมันร้อนไงต้องถอดเสื้อผัดนิดนึง
อ่ะให้น้องเลนฝากหน่อยดีกว่า จะมีการตัดสินโอ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวป้าป้าจะ
ซื้อเวลา
หน่อยเดาไหลกว่านี้
ใช่
อ่ะน้องเลนฝากหน่อยละกัน
ฝาก คีโอใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยว คีโอจะมีงานปิดนะครับ
วันไหนคะ
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
ค่ะ
ที่
ไหนเอ่ย
ที่ W Hotel ครับ
เวลา
เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับถึงเที่ยงคืน แล้วก็สามารถโหวตหนุ่ม คีโอทั้งห้าสิบคนได้ครับผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คีโอไทยแลนด์ ดอท คอม ครับแล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ด้วยครับที่ อี บี เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนะครับ
ป้าป้าตรงนั้นคุยอะไรกันน่ะ
เห็นไหมที่บอก อี เอ็ม เอส เหรอ เอส เอ็ม เอส ไหม
เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส ครับที่ อี บี เว้นวรรคแล้วก็หมายเลขของหนุ่ม คีโอทุกคนครับ
โอเค
แล้วก็ส่งไปที่ สี่เจ็ดหนึ่งสองหกหกหก ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ก็ไปโหวตกัน
วันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะที่มาทำให้ป้าป้าทั้งสองท่านเลือดกำเดาไหล
โจโจอี้ถามที่มีเงินเปิดร้านอาหารหรือเปล่ามีเงินทุนเปิดร้าน
มีทุนเปิด
ร้านอาหาร
กำลังหาทุนอยู่พอดี
โอ้ยตายหนูมาติดต่อพี่สิพี่สองคนมีเงินเยอะเยอะตอนนี้
พอแล้วสองคนนั้นพอแล้วพอแล้วพอพอขอบคุณน้องๆมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้นะคะเราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลยกดเลยค่ะ